อะไรกี่ชุดนะ
อ้าวรวยรวยนะจ๊ะ
สังฆทานชุดละพันบาทร้อยห้าสิบชุดเป็นเงินแสนห้าหมื่นเรื่องพิเศษเล็กเศษน้อยอีกพวกเราก็ขอกินฟรีสาธุ
รวยรวยจ้ะ
เก็บเล็กๆให้น้อยอย่างเงี้ย อ่าน <laughs> อ้าวเป้ง
เดี๋ยวเจี๊ยจิ้วก่อน
เอาจะเอ้ย โอ้พูดภาษาจีนได้เลยเนี่ยไม่รู้ว่าปฏิสัมภิทาจีน
<laughs>
เฉียซิว
เขียนลูกอ่ะ จิ้วภาษาไทยก็แปลว่าเล็ก
อ๋อ
อีกสองลูกเออ เอาแฮ่ ไอ้เตี้ยเนี่ยเอาเรื่องนะ เอาเออนะจ๊ะ
เมื่อวานแขนสั้นสู้สู้ตีไม่ได้
เอารวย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 นะจ๊ะ เอารวยมากมากโชคดีมีสุขลูกเอ้ยเอาจ้ะเออไป ไปรวยใหญ่โชคดีมีสุขนะ เอารวยรวยลูกเอ้ยปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะจ๊ะ
เออใครใครจะถวายอะไรก็รีบถวายนะตอน
รวยรวยมากมากปรารถนาสมหวัง
ประเดี๋ยวถามแล้วจะได้ไม่ขัดจังหวะกัน
เอารวยรวยนะจ๊ะ
อ่ะ
ว่า ฟังลูกเอ้ย เอาแป๋ว
เป้ง
รวยรวยลูกเอา เอาสตาร์ทเลยยกทรง
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงสุด ลูกได้อ่านข้อ